ยออกแซงแล้วครับผม ออกแซงเห็นเลยครับผมทุกต้นเลย นี่นี่ แซงโอ้ เต็มเลยครับผม เห็นบ่ โอ้เมื่อยเมื่อยย้อนอยู่ครับพี่น้อง ตัดหญ้าครับผม ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไป ครับผม ลำบากก็ไหวครับผม คนเฮาอยู่ เป็นครอบครัวเดียวกันเฮาต้อง ดูแลซึ่งกันและกันให้กำลังใจกัน อย่าสิตัดพ้อต่อว่ากันว่า ลำบากบ่บ่ลำบากซอยกัน บ่เคยคิดว่า บ่เคยเดือดร้อนบ่เคยหยังอย่าคิดจั่งซั้นครับผม คนเฮามัน มีประโยชน์และบ่มีประโยชน์อยู่แล้วครับผม ยามบ่มียามหาบ่ได้มันก็หาบ่ได้คือว่าแล้วพี่น้องสิให้ไปว่าจั่งใดเนาะ คนเฮา อยู่ด้วยกันต้องซอยกันพยุงกันไปครับผม สู้กันต่อไปครับ ลำบากก็ไหวครับพี่น้องไปย่างไปทางพุ่นครับ เขาทุกมื้อห้อยทางเบิ่งว่า โอ้ยพี่น้องห้อยตีนงัวตัวนี้เขาทุกมื้อผมสิแก้เคล็ดมันจั่งใดดี เจ้าของก็บ่เคยผูกเอาได้ครับ โอ้ยมองสามมาดูครับผม นี่จังหยอดกงหยอดกล้วยกินหมด หยอดใหม่มันก็บ่เลือก มันหลอดใส่หมดครับผม มาตัดหญ้าครับ คนเฮาเมื่อได้ดีแล้วก็อย่าอยู่อย่าดูถูกคนเด้อครับผม มันเป็นสิ่งบ่ดีครับ สักวันหนึ่ง เฮาก็สิ เจอคือเขาครับผมบ่มีไผหนีพ้นครับผม อ่าไม่มีใครหนีพ้น สุขทุกข์ มีความสุขคนเฮามีความสุขก็ย่อมมีความทุกข์ครับผมอย่าไปดูถูกซึ่งกันและกัน ครับ เบิ่งฮอยมัน เขาทุกมื้อแต่ผมบ่อยากปาด น้ำนี่ไหลมาแล้วครับ ไหลออกมาจากหน้าพุ่น เบิ่งฮอยมัน น้ำมันมานี่ครับเบิ่งฮอยมัน กินยอดใหม่กันว่า เฮ้อ เห็นบ่ครับผมวิธีการตอนมะพร้าว งามบ่ครับ บางท่านพี่น้องอาจสิบ่เคยได้ยินนะครับเนาะวิธีการตอนมะพร้าวหลังจากตัดหญ้าบ่าวน้องไปพามาเบิ่งครับผม งามเร็วนำครับผมใหญ่นำ เห็นบ่ครับพี่น้องวิธีการตอนมะพร้าวเออมันอยู่หม้องใดวะ คือเห็นบ่าวน้อง ตอนให้เบิ่ง อ่า ในเบิ่งจากต้นครับผมสังเกตดีๆครับ สังเกตดีๆครับพี่น้อง อ่า เบาๆน้องตอนแบบใด มาเบิ่งกันเลยครับ แหม วิธีการตอนมะพร้าวของบ่าวน้องครับผม อ่า ตอนแรกนี่สิพูนดินขึ้นเนาะครับเนาะให้ต้นไม้ พูนขึ้น บัดนี้บ่าวน้องก็เกตออก เกตออกตัดรากออกส่วนส่วนบนครับผม รากด้านล่างเขาก็สิดูดใหม่ ดูดปุ๋ย ด้านบนนี่เขาก็สิเซาออกรากอะไรครับผมเพราะว่ามันบ่มีดินให้รากแตกละ บ่ต้องไปย้านบักพร้าวตายครับผมใหญ่เร็วนำ ใหญ่กว่าเก่าครับ นี่แหละครับผมวิธีลองผิดลองถูกลองมาจน ก็ค่อยหาปุ๋ยหาหยังมาใส่ด้านล่างเอา เป็นพวกแกบดำ แกบดำพวกไอ้ ตามที่เฮาหาได้เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ น้ำก็เต็มศอกเต็มสาครับ อ่า เดี๋ยวจะให้เบิ่งครับผมพี่น้องนี่เห็นเนาะ อ่าเดี๋ยวตั้งกล้องก่อนท่าน งามบ่ อย่าว่า บ่แม่นเด้อพี่น้อง นี่ตอนออกข้าวเนี่ยมันต้องวิธีนี้เกลี่ยดินออก ใช้ปุ๋ยด้านล่างให้เขาดูดไหมครับผม ด้านบนนี่เขาก็หมดสิ้นแล้วแห้งตายไปแล้ว แล้วก็ใบ ใบใหม่ใบยังหายหมดครับผม การได้ดูดต้องถูกมาจนว่านะครับเนาะ บ่าวน้องทดสอบจนว่า บนนี้นี่ขี้ลายกว่าข้างหน้าสวนครับผม ตัวนี้อยู่ติดดูบริเวณด้านหลังสวนไผ่ นี่ครับผมอยู่ติดบริเวณด้านหลัง สวนไผ่เนาะ มันสิงามแตกต่างกันเลยพี่น้อง หลังจากวิธีการตอนมะพร้าวหาด้วยการ ตัดราก อ่า ตัดรากด้านบน ช่วงปีแรก มันสิมีแต่ใบช่วงแรกๆมันสิใบตายใบแห้ง ใบใหม่หมดครับผม นี่เริ่มหายหมดแล้วตั้งแต่เริ่มตอนเริ่มหยังมา อยู่นี่ก็มีหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดนาะครับเนาะ เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปด มีสิบแปดต้นอยู่นี่นะครับเนาะ สิบแปด ถือว่างามครับผมงามกว่าด้านหน้าเอง พาบ่าวน้องพาไปเบิ่งด้านหน้าครับผม ด้านหน้าบ่ได้ตอนได้ บ่ได้ตอนบ่ได้ว่าเออตัดลงตัดราก คือทั้งผีครับผม ตัดรากออกมาได้พี่น้อง บ่แม่นว่าบ่ตัด เห็นนะ ตัดออกหมด แล้วก็งามแตกต่างกันแฮง <coughs> ครับผมทุกสิ่งทุกอย่างมีวิธีแก้ไข หมดครับผม ไปไปไป ตัดหญ้าไปก็ถือว่างามบ่ครับ เอาก็สร้างทัศนียภาพให้อุดมสมบูรณ์ เออ ให้สะอาดหูสะอาดตา นะครับเนาะ ปลอดภัยจากไอ้สัตว์มีพิษครับผมเบิ่งน้ำเต็มสระหมดเลย บ่าวน้องสีหูครับผมบ่าวน้อง อ่าเกตมะพร้าวออกมาจากไก่บริเวณภายในงานนานะครับเนาะสี่ต้นนี่แหละ ที่เป็นครูบาอาจารย์ให้ บ่าวน้อง แต่ก่อนนี้ต้นซ้ำแขไอ้ต้นน้อยๆบ่ใหญ่ปานนี้ครับผมต้นแบบปลูกสามปีกระแดงนะครับ เอาออกมาจากน้ำมาแหละครับผมเออ เอามาปลูกปุ๊บเออเขาตัดรากออกเอามาปลูกใหม่มันคืองามขึ้นกว่าเก่า ก็เลยเกตลองเกตเบิ่งหน้าเกตรากออกตัดรากออก ใบใหม่ใบยังหายหมดครับผมเห็นบ่ งามแห้ง ผมก็เลยว่าโอ้ มันเป็นวิธีที่ที่ดีที่สุดนะอาบอกบอกพร้าวมูนี่ ที่ปลูกก้อนนี่ก็เฮ็ดแบบแบบนี้ครับผมแบบสิบแปดต้นของหันนี่ไปเบิ่งกันครับ ว่าน้องพาไปเบิ่ง นี่แหละครับผม ไม่ลองไม่รู้ครับผม เฮาบ่ลองบ่รู้นะครับเนาะ ป่ะมันก็สุดยอดเลยครับผม เห็นบ่ครับผม หลังจากที่ได้ตอนกัน ตอนบักพร้าว โดยการเอารากออกเอาหยังออกเนาะโอ้งามแม่งครับผม แท่งชัดแท่งยังให้แล้วครับผมแท่ง แท่งทลายให้ผมแล้วนี่ให้บ่าวนองแล้วครับ แท่งออกหลายต้นละ เขาสิขึ้นเป็น ไอ้นี้เลยไหมพี่น้องเบิกสังเกตว่านี่ เขาสิพอเอารากเขาออกเขาขึ้นเป็นไอ้ต้นมะพร้าวเลย เป็นแบบเห็นต้นให้เบิ่งเลยมะพร้าวเตี้ยเป็นนี่ทีละครับผมนี่เห็นไหม พอตอนแล้วเป็นยังไงเห็นบ่นะพี่น้อง ชัดมะพร้าวออกมาเนี่ยเฮ้ย ออกสองสามต้นเลยเห็นบ่ต่อกันเลย ครับผมพี่น้องดูเลยครับผมหลังจากที่ตอนมะพร้าวไป โอ้โห ออกแซงแล้วครับผม ออกแซงเห็นเลยครับผมทุกต้นเลย นี่นี่ แซงโอ้ เต็มเลยครับผม เห็นบ่ นี่แหละลองผิดลองถูกจนได้สำเร็จครับผม โอ้ดกนะ เอาเนาะครับเนาะ ความสำเร็จไม่ได้มาง่ายๆนะครับ ความสำเร็จนี่ ได้มาจากเห็นป่ะแต่ก่อนออกมาตายหมดครับผมตัวนี้ติดหน่วย นี่ ความสำเร็จนี่ ได้จากความพยายามและอดทนครับ บ่แม่นว่าสิได้กันมากันง่ายๆนะนี่เห็นป่ะ โอ้โห ออกแล้วครับผม ชีวิตนี่มันต้องผ่านการลองผิดลองถูกมาครับผมมันจังสิได้ ฮู้และมีประสบการณ์ นี่ครับผม ตอนบ่ยากครับผมตอนหลากมัน ตอนมะพร้าวเห็นผลร้อยเปอร์เซ็นต์อีหลี ได้ตอนมันไอเดือนที่แล้วเองครับ ตอนหากมันออกเกต หากเกตยังออก น้ำก็เริ่มเต็มสาแล้วครับ นี่ทั้งนี้บ้าวน้องไปตอนมันขี้ไหลหมดครับผมอยู่หน้าสวน มะพร้าวลองมะพร้าวนะครับเนาะเบิ่งกัน เมื่อก่อนมะพร้าวหลัง ขาหลังสวนเนาะครับเนาะหม่องคอกงัวแต่ก่อนก็เป็นแบบนี้แหละครับผม บ่าวน้องมาตอนเห็นไหมมันขึ้นใบเขียวใบยังออกแต่ก่อนใบใหม่ครับผมบอก หลังจาก หลังจากที่บ่าวนอนตอนเรียบร้อยแล้วมันก็งามครับผม นี่มะพร้าวหน้าสวน บ่ท่านปานใดเลยครับเพิ่นบอก มัน ได้มีประสบการณ์ได้รู้แล้วมันก็ ง่ายๆเนาะครับเนาะ บักพร้าวตอนแรกๆนี่ก็พูนดินขึ้นเกตรากออกครับผม ผสมผลสำเร็จครับผมถือว่าผ่าน มาได้ด้วยดี อันตรายก็ออกให้เฮาเร็วนำครับ ความสุขอยู่รอบตัวเราสวนเกษตรพอเพียง บนแผ่นดินพ่อครับผมเทคนิคผลผลิตทางการเกษตรครับเนาะ ว่าน้องก็ได้เฮ็ดให้เบิ่งแล้ว อีหยังออกคือเห็ดปลวกแหละ เห็ดปลวกออกตัวนี้ ดี เดี๋ยวมันก็ต้องออกหลายกว่านี้ครับผม คือเห็ดเกลือนเขาครับเนาะความสำเร็จไม่ได้มาง่ายๆ ขึ้นอยู่กับว่าเราลองผิดลองถูกมาแค่ไหนเออ ความพยายามอยู่ที่ไหนความอดทนอยู่ที่นั่นนะครับผมสู่กันต่อไปครับผม เห็นบ่บ่ได้งามซ้ำด้านหลังเลยครับผมตอนแรกงามกว่าจนว่า แตกต่างกันให้เราเป็นน้องเนาะ ไปไป